สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับบ่าวเฒ่ากำลังลงจาก วัดป่าภูต้องมนพี่น้อง เอ่ออยู่เทิงวัดนะครับผมคึมคึมฝนบ่ตกแต่ว่าลงมาข้างล่างนะครับฝนคือจะตกนี่ท่านผู้ชมนะครับจะพาเดินทางต่อนะครับผม ไปหาปู่เจ็ดสองท่านผู้ชม นะครับ เอฟ ซี กระถามกันเขามาหลาย เลขวิ่งปู่นะครับเดินดียังไม่หลุดนะครับอ่าเลขวิ่งปูถือว่าเดินดี นะครับงวดที่แล้วมากับเขาด้วยครับเลขวิ่งปูนะครับผม เลขวิ่งปูก็ถือว่ามาหกอยู่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเลขวิ่งเข้าสู่งวดท่านผู้ชม ฝนตกนะครับผมลงลงมาจากวัดป่าภูต้องมนท่านผู้ชมจากบรรยากาศร้อนๆนะครับผม เออนะครับเมื่อนี้เพิ่นมาจากบ้านดุงท่านผู้ชม นะครับเพิ่นได้โชคนะครับผมเพิ่นกลับมากลับมาล่ำอีกนะครับเอาจังไปพ้อกัน อยู่วัดปูเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อนะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับฝนตกท่านผู้ชมนะครับผม อ่านะครับ ท้ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งน้ำนะครับอยู่ทั้งวัด คึมยังท่านได้ตกยังท่านได้ลงเม็ดท่านผู้ชมแต่ว่าลงมาข้างใต้นี่นะครับฝนลงเม็ดแล้วนะครับผมอ่า เอานะครับจังไปพอกันได้พี่น้องเด้อนะครับ ฝนตกท่านผู้ชมเบิ่งน้ำนะครับผม ฝนตกแรงนะครับ กำลังจะเดินทางไปวัดปูเจ็ดสองท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวเฒ่าพึงลงมาจากวัดป่าภูต้องมนนะครับท่านผู้ชม ปูโทเรียกปูโทตามไปแต่เศร้า นะครับปูวาญาติโยมมาจากบันดุงนะครับผม มื่อนี้เพิ่นเดินทางมาล่ำถวาย นะครับกลับมาล่ำถวายอีกหลังจากเพิ่นได้โชค นะเพิ่นฝันว่าปูคำพ้องนะตามไปบอกนะแปดแปดแปดนะแปดสามโตนะเพิ่นได้โชคแปดแปดท่านผู้ชม นะครับเพิ่นก็มาล่ำบวงสรวงมืองานบวงสรวงไงท่านผู้ชมเพิ่นก็เดินทางมานะครับมาล่ำคือกัน นะครับอ่ามื่อนี้เพิ่นเล่กลับมาล่ำอีกท่านผู้ชมนะเพิ่นก็นำ ปัจจัยมาถวายทำบุญน้ำปูน้ำท่านผู้ชม เอาจังจังไปพ้อกันอยู่วัดปูเจ็ดสองนะครับผม ท้ายบรรยากาศฝนตกให้ เอฟ ซี เบิ่ง นะครับ เดินทางมาหอดแล้วท่านผู้ชมนะครับ ลงมาจาก วัดป่าภูตรงมนฝนตกอย่างแห้งท่านผู้ชมมาหอดวัดปูเจ็ดสองบ่มีฝนเด้อพี่น้องเป็นคึมๆนะครับเอาจังเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน ไปรับชมรับฟังน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้องวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้ หกสิบแปด นะครับเลขวิ่งปูถือว่าเดินดีนะครับเข้ามาสู่งวดพี่น้องนะครับเอานะครับไปชมไปฟังน้ำกัน กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู
ครับผม
เจริญพรเจริญพร
อืม
สาธุค่ะ
บ่มีฝนบ่
จังไรก็มาดอก
ครับผม
ปูตัดหญ้าอยู่
อ่าปูตัดหญ้าอยู่
<laughs> จังยามตก
อ่า ครับผม เอานะครับเบิ่งน้ำกันงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมามาตาเลขวิ่งบ่ปู
แม่นใช่ละหมดเลยละ
มาตาเลขวิ่งท่านผู้ชม
บนนี้เนาะ
นี่ท่านผู้ชม มาตาเลข
บนล่าง เอาหก
หกมาศูนย์หกนะครับปูจับให้สองหกท่านผู้ชมนะครับปูจับให้สองหกเลขวิ่งปูมาสู่งวดท่านผู้ชม งวดที่แล้ว
สี่กับหามาแปดหา
สี่สี่กับหามาแปดหานะครับสี่กับหามาแปดหานะครับงวดนี้เจ็ดกับแปดมาแปดเจ็ดนะครับมาแปดเจ็ดนะครับผม งวดนี้สามกับสี่มาสามสองกับหกสามเป็นบปู
แม่น
อ่างวดนี้สี่กับหนึ่งมาเก้าสี่
ห้าสี่
กับหาสี่ท่านผู้ชมมาสู่งวดท่านผู้ชมเอางวดนี้นะครับสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชมนะครับอ่า เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ
ที่สิบหกเนาะ
ครับ
หกเดือนห้าหมดเลขวิ่งห้องเลย
สี่ตัวเงินล้านปูกับมาอยู่ได้อท่านผู้ชมเด้อ
มาสามตัวป่ะ
อ่าสี่ตัวเงินล้านปูกับมาอยู่นี่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับลงให้ เอฟ ซี นะครับ
มาสามตัว
หกหกนี่มาศูนย์หก
แม่น
สามมาหลักร้อยแปดมาหลักสิบสี่ตัวเงินล้านอ่าเอาอ่าได้ท่านผู้ชมเด้อมารอบหน้าอืมสี่ตัวเงินล้านแต่ว่าผลมา มานำกันเนาะปูเนาะสามกับแปดมานำกันอยู่
มันนั่นนั่นเด้มันเป่า
อ่าเป็นสามแปดแปด
<laughs> บ่ บ่เป่าเลย บ่รอดสามแปดแล้วนะบ่รอด
อ่า
<laughs> ถ้าบ่เป่าละ
ถ้าบ่เป่า
แปดก็มาทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะปู
อืมถ้าบ่เบิ้ล
ว่าวินตัวนี้ <laughs> บ่วิ่ง
แต่ผมวิ่งปูวิ่งซะก่อน
เออเวียนมันสิบ่เข้าซะว่า
เจ้าค่ะ
อืม
ห้า
อ้าวท่านผู้ชมผู้ใดรอเล็กวิ่งปู
หก
วิ่งห้ากับหก
บนล่าง
ห้ากับหกอืมนะครับ
เอ้ยจับสิกันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลขนั่นบ่ให้หลายโตมาเนี่ย
ครับ
เด็กเรียนเขาเลยเรียนเก้า ศูนย์
ครับ
ห้าหกวิ่งเอาเลย แค่นี้เลย
เก้าศูนย์ห้าหก
แม่น
โอ้
วิ่งบน
วิ่นเอาในนี่เลยบ่ปู
แม่น
แต่ว่าถ้าเล็กวิ่งวิ่งหากับหก
แม่น
ถ้าวิ่นวิ่นคือสี่ตัวนี้
แม่น
ครับ
เดี๋ยวจับจับคู่ให้ เก้า ศูนย์ห้าเอาเรียกบอลเถาลงก่อน
โอ
โอ
เลย
้
้
เก้าศูนย์ห้า
ถือใจเบ้าเท่าแล้วเนาะบัดนี้
เก้า ศูนย์ หก
ศูนย์หกอีกแล้วท่านผู้ชม
แล้วก็ หก ศูนย์
ครับ
ห้า มันกับพ่อไอ้น้อยนี่
ครับ
มันประทับ
เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกหกศูนย์ห้าพี่น้อง
แม่นบ่เปลี่ยนแค่นี้
นะครับชุดสามตัวถ้ามักถ้าชอบหาหยิบจับลอตเตอรี่
สองตัว ศูนย์ ห้า นี่หลายเถอะบัดนะ ศูนย์หก
ครับ ศูนย์ห้าศูนย์หก
เอากันให้ ศูนย์สี่
ศูนย์สี่เอาสี่คือบ่มีในสี่ตัวนี่ปู
กันเด้
กันบ่ปู
แม่น
ศูนย์เก้าจะบ่มาบ่ปูงวดนี่
มากันนี่เด้คือวิ่งเอาไหม
ครับ
คือเขาจับ จับสองคู่
ครับ
คือเนี่ยคือ เก้า
ครับ
เก้าห้าเก้าหก
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์หกนี่ตัวเด่นเนี่ยเด่นเนี่ย
ครับปู
ได้อยู่
เอา ศูนย์หกจะมาอีกบ่ปู
ตามมันเด้ตามมันเอียงล่ะตามสูตร
ตามสูตร
แม่น อันนี้
<laughs> อันนี้ชุดบนบ่ปูชุดล่างเลยปู
สุดล่างเอาสุดล่างบ่
เน้นตัวใดปูบน
บนเน้น เอาเอาตัวเก่านี่
อืมปูมักตัวเก่ามันจะบ่มานี่บ่ปูเก้าห้าเก้าหกเก้าศูนย์นี่บ่
ได้ได้คือกันนี่กันยังว่าวิ่งเอา
อ่า ผู้ใดมักจับวินเอาพี่น้อง
แม่น
ถ้าวิ่งวิ่งหากับหกปูก็เลยให้
แม่น
ศูนย์ห้าศูนย์หก เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกหกศูนย์ห้า
แม่นคือคือวิ่งเอาเนี่ยนี่
อ่า
ที่ตัวแค่นี้
อืมเลขฝัน
เพราะเลขเลขอันนั้น เลขหลักสิบบนนั้น
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่งเขาบอกหนึ่งมานะ
ครับ ครับ
ตัวเด่นมันคือศูนย์อยู่นะ
ครับ
นั่นแหละเอาแต่ตัวเด่นเลยเดี๋ยวมันหลายตัวมันสิหลายปวดแค่นี้ก็หลาย
เลขฝันปูก็ เข้าไปอยู่ข้างหน้าเนาะปูเนาะสามแปดเนาะปูเนาะ
หูอยู่ว่าเป็นเลขเป่าตาจื้อได้จะสามกับแปด <laughs> รู้ก็จะเอาสี่หกสี่นะ
อ่า
เออ
เลขฝันปูตัวเดียวไหมพี่น้อง
ตื่นขึ้นมาจำได้เนี่ยบ่ได้เนี่ย
ครับ
คิดว่ามันมันเป่าแท้ๆแล้วว่าซั่นก็เลยกว่าสิเอาสี่สี่นะอืม
เอ อ ครับ
สี่หกสี่สี่เก้าสี่โหเห็นว่าเป็นเลขเป่า
ครับ
อืมบักสามแปดแปดมันเบา
ปูฝันฝันได้สามแปดพี่น้องพันอยู่ข้างหน้าสามแปดแปด เอาชุดล่างปู
เดี๋ยวล่างเสียวสุดเตรียมให้นี่
ครับ
เป็นที่กันล่าง เจ็ด แปด สามสี่อืม
โอ้
วิ่งรวด
แต่วิ่งบ่บ่ได้จับไปเล็กวิ่งให้มาปัว
บัว
จับวิ่งเอาในสี่ตัวนี้
แมน
อ่าเจ็ดแปดสามสี่
สาม เจ็ด
ครับ
สามแปด
อ่าเอา จับให้เท่านี้ปะปัว
แมน
สองคู่
สองคู่
เอาเอาแขนแขนรถพี่น้อง <laughs> ถามว่ามักตัวที่ปูจับแห่วิ่งเอาในสี่ตัวนี้
แมน
ครับ
อันนี้ก็อ๋อจับคู่เขาเจ้าเก้าห้า
ครับ
เก้าหก
อืมแต่ว่าเก้าศูนย์มาจับมาปัว
เต็มเต็ม บัวบัว
อืมจับแต่เก้าหากับเก้าหก โอ้
คิดว่านาทีนั้นที่เดียวนี่วันนี้
เขียนให้ตัวสีแดงเลยตัวนี้ปูเนี่ย
แม่น เก็บใบคาอันบอสนั่นไปก็จะว่าเขาเขียนให้อีก
อ่า
เขียนไปจังตัดเอา
ถามว่า อ่า
นะ
เอาท่านผู้ชม นะครับ ปู่เจ็ดสองนะพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาเลขเด่นเลขวิ่งปูถือว่าเดินดี นะผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่งปูคืองวดนี้ห้ากับหก หาตัวมาใส่ท่านผู้ชมถาบ่มักตัวที่ปูจับให้ผู้ใดมีเลขติดแม่นๆ จับมาใส่หากับหก นะครับชุดบนนับสี่ตัววิน นะครับ เก้าศูนย์ห้าหกนะครับวินเอาในสี่ตัวนี้ชุดบนนะครับเก้าศูนย์ห้าหกถ้าเป็นเลขวิ่งคือหากับหกนะครับมาได้บนล่าง นะครับแต่ว่าปูจับไปชุดบน
มัก มักบนมักบน
ปูมักบน
แมน
อ่า
วันนี้ลาเขาส่วนนี้
ครับสามตัวเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก หกศูนย์ห้านะครับปูเน้นที่เก้าศูนย์หก นะครับสองตัวศูนย์ห้าศูนย์หกผู้ใดมักศูนย์เก้าตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักศูนย์เก้าตัดตัดเอา เก้าห้า เก้าหกท่านผู้ชมนะครับเก้าห้าเก้าหก ชุดล่างนะครับสี่ตัววิน เจ็ด แปด สาม สี่ สี่ตัววินปูจับให้สองคู่คือสามเจ็ดกับสามแปดเน้นที่สามแปด อ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
พวกมักพวกมักซีก็เอานี่
พวกสี่กับเจ็ด
สี่
สี่ เจ็ดอ่าสี่ เจ็ด สี่ แปด
แมน
อ่าผู้ใดมักสี่ นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
โอ้ทุนหน่อยก็ ศูนย์หกกับสามแปดสองคู่
ศูนย์หกกับสามแปดเท่านั้น
แมน
เอาบ่ขีดศูนย์หกเนี่ยนะปอปัว
นี่ก็นี่เด้มันก็อันเดียวมีสองสามสองคู่นี่นะ
บ่ขีด อ๋อ อ่าเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับถ้าผู้ใดมักถ้าผู้ใดชอบนะพี่น้องเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆเด้อท่านผู้ชมเด้อจับคู่บ่เข้างวดที่แล้ว
แมน
นะครับมาแต่เลขเด่นเลขวิ่ง
ถ้าบ่มักก็เอาเลขวิ่งเข้าไปเลขวิ่งเข้าก็ได้เออ
เลขวิ่ง อ่า เลขวิ่งปูไปใส่
หากับหก
นะครับผม อ่า เอาละครับกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ให้โชคให้มานนะครับผม พอกันคลิปหน้าครับสี่ตัวเงินล้านนะครับมารอบหน้าเดี๋ยวจะให้ปูเขียนให้ นะครับ สวัสดีครับ